คันเฮาเอาไว้ฮ่มมันถืกน้ำถืกหยังมันก็บ่โดกง่าย อันฟาง เว้าเรื่องฟางเฮ็ดง่าข้อง
มันก็มั่นอยู่
ฟางเฮ็ดง่าข้องหลากสี คือเพิ่นเฮ็ด
เพราะว่ามันมั่นกว่าไม้เพิ่นว่า เฮาก็บ่ค่อยได้ใช้ก็ไป เขาว่ามัก แต่ว่าเฮ็ดให้เขาอยู่ เขาว่ามัก
เอาเฮ็ดล่ะ ปลูกเฮือนก็ตามใจผู้อยู่แล้วเนาะ
<laughs>
ผูกอู่ก็ตามใจผู้นอนตั๊ว เขาสั่งอะไรเฮาก็เฮ็ดนั่นแหล้ว แนวเฮาเฮ็ดขาย เฮ็ดรับจ้างเขาเนาะ เขาสั่งเฮา
บัดนี้สิเริ่มเอาปอกไพกาวแล้วบัดนี้
เนี่ย สิไพกาววะเนี่ย
บ่ ยังบ่กาวเลย
ฮะ
เอาจักบ้านรอบสลอกอันนี้ก็
เอาหันหน้ามาพี้ได้ไหม หันหน้ามาพี้ได้ไหม เออ โอ้ยเนาะ เอาคันไพกาวก็หักตอกออกสองเส้นแล้วก็ใส่โลดตั๊ว บ่แม่นบ่
หักบ้าน
ฮะ เอาสิหักแล้วบ่หั่นน่ะ
หักแล้ว
เอาโลดว่าบัดเนี่ย
เออ
<laughs> คันเว้าเรื่องไพกาวนี่เอาพร้อมบาดนี่
เออ
สิเอาให้สุดตอกซะก่อนก็บ่เอาเด้
บ่ บ่เกิ่งกัน
มันบ่เกิ่งกันบ่
มันสูงโพด เป็นโรคโรคก่อน
มันบ่งามติ
มันเป็นโรคโรค
นี่
ไพกาวตรงนั้น มันจะลื่นไปเส้นหนึ่ง เส้นหน้า เส้นกลางก็ลื่นไปเส้นหนึ่ง
ตั้งให้มันห่างกัน 3 เซน
เออ
2 เซนซะดอกเนาะ สามบ่เหรอ
สามตัว
บ่ ข้ามสามเนาะ
เออ
ข้ามสามลอดสามเนาะ
เส้นกลางเดินก่อนมันน่ะ บ่คือ เส้นกลางนี่ เส้นกลางบ่ก่อน มันเส้นสุดท้ายแล้ว เนี่ยเส้นกลางเดินก่อน
เดินที่แรกก็เส้นกลางเดินก่อน
เส้นกลาง จับสาม ยกสาม
ข้ามสาม ลอดสาม นับไปโลด นับ 3 เส้นโลด
เออ เส้นนี้ก็ข้ามสาม ลอดสาม
บัดนี้ก็กลับมาเดินเส้นทั้งก้นบัดนี้
เออ
แล้วก็เดินสองเทื่อบัดนี้
ขัดสองเทื่อ ขัดสอง
สองก้าว
ขัดสองก้าว
เกี่ยวลงทั้งลุ่มพุ้น
เออ
ไพกาว นี่คือไพกาวนะ
ซุมมันถ่ายไปเขาเจ้าสานอยู่บ่ เขาเจ้าจำได้บ่
แส ซุมถ่ายไปนะ
เออ
เอา เขาเจ้าก็ว่าสานเป็นอยู่เด้ล่ะ
บ่
เออ แต่ว่าซุมเขาเจ้าสานเป็นก็สานเป็นไปแล้ว แต่ว่าซุมใหม่ก็เขามาเบิ่งใหม่ไปซะแล้ว ซุมอยากเป็นใหม่
เออ
ไพกาวข้ามสามลอดสามเลยพี่น้อง
สามลอดสาม
เริ่มแรกก็เดินเส้นกลางก่อน บัดนั้นก็เดินเส้นหลังไปตลอดบัดนั้น แต่ว่าหังเดินสองเทื่อ เดินเส้นหลังแล้วก็เดินไปสองเทื่อ แต่ว่าไพกาวนี่จัดเข้าคุ้งกันพอได้บัดนี้ จุกันพอได้บัดนี้ บ่คือปอกห้าเด้
ปอกห้า มันเป็นไพกาว
ปอกห้าเนี่ยมันเฮ็ดห่างกัน แต่ว่าไพกาวนี่เฮ็ดให้เพียงกัน ให้จุกันเลย คันต้องการให้ของเข้าเร็วก็สานเจิดๆ ขึ้นจักหน่อยแล้วก็จัดลงเนาะ
เออ
เข้าไวปานหยัง นี่สาน เพิ่นสิสานเจิดๆ ขึ้นจักหน่อย เจิดๆ ไปจังซี่ล่ะ บัดนั้นเพิ่นก็จัดลงโลดบัดนั้น สานไปสิไกลๆ เติบแล้วก็จัดลง มันสิบีบเข้า
มันผิดแล้วบ่เข้ากันเด้ ไปคนละอย่าง
บ่
ไปคนละอย่าง มันผิดละ คันมันถืกเขาอยู่ มันลงอันเดียวกัน จัดก็บ่เข้าเด้ คันบ่ถืกละ จัดก็บ่เข้า
บ่ถืกลายมันน่ะว่าติ
บ่เข้า มันบ่ไปนำกัน คันเฮ็ดบ่ถืกอะ มันผิดแต่ทีแรกแล้วมันผิดไปเบิด ม้างใหม่ซะนะ
ตู้เป่าสานหน่วยหนึ่งหั่น ไพกาวบ่ถืก เอาไปจนแล้ว
โอ้ย บ่เอากว่ามา
โอ้ย ออกฮูเดียวกันก็มี ลงฮูเดียวกันก็มี เอาแต่สิเป็นไปเด้อวะ
แบบ โอ้ มันเดียวกับตู้ไพวันนั่นแหละ เพิ่นก็คือกันครับ ไปอย่างเดียว
เอาไปจนแล้วแหม เอาตู้มันคือเป็นแบบนี้ซั่น ข้อยว่า จักว่าซั่น มันบ่ถืกตัวว่าซั่น <laughs> สานจนแล้ว
โอ้
แล้วเราพอได้ ข้อยจะค่อยไปเบิ่งของเรา โอ้ย ไพกาวบ่ถืก
เขาก็เบิ่งแหม คันมันสิเป็นตาบ่เป็นตาว่าเขา
แต่ว่าเขาก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ อันซุมซื้อน่ะ ซุมซื้อไปใช้นะ
เขาไปบ่เป็นเนาะ
เขาเจ้าฮอดเบิ่งบ่ฮู้จักพุ้นล่ะว่าถืกหรือบ่ถืกน่ะ
โอ้ มื้อเช้านี่แม่เสวรีมาเอาของตู้ไพวันตัว
เอาของตู้ไพวันบ่ หลายหน่วยบ่
หน่วยหลายตัว
เอาไปจนเบิดบ่
ไปเบิด นี่เราเฮ็ดบ่ได้แล้วบัดนี้
เรายังบ่ลุกได้บ่นะ
ลุกได้อยู่ แต่เราบ่เฮ็ด
เราเฮ็ดบ่ได้ติ
ลูกบ่ให้เฮ็ด
โอ้ เราก็เฒ่าหลายแล้วเนาะ 92 ปีแล้วเนาะ
เราบ่
โอ้ ลูกบ่ให้เฮ็ด เราล้มว่าซั่นมื้อนั้นน่ะ ก็มันน่ะ
ลูกเฒ่าบ่ให้เฮ็ด
มันเป็นวินเป็นเวียน
ลูกอาบให้เนาะ
ว่าหั่นเราบ่ทันล้ม มันย่างไปย่างมา ไปวัดไปวาเราก็ได้อยู่
ยังไปวัดได้นะ
ยามมื้อเช้าเห็นเราย่างไปวัดดัง ส้นเกิบเราดีดส้นดังตับ ตับ ตับ ตับ
เราย่างได้เลย แต่เราบ่ได้ขี่รถ เราขี่บ่เป็น ไปนาเราก็ย่างเอา ขี่บ่เป็น ตั้งแต่ใดมาใด ไปไสเราก็ย่างเอาลงเดียวนะ
ที่เคยเอาคลิปเพิ่นสานของสานตุ้มปลาดุก ตุ้มปลาดุก ตุ้มปลากดให้พี่น้องเบิ่งหั่นล่ะ อันพ่อตู้นั่นล่ะ เพิ่น
นั่น สานเป็นอยู่ เฮาบ่เฮ็ด มันมีไม้
เพิ่นล้ม เพิ่นล้มแล้วเพิ่นล้มแล้วเพิ่นโลดเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเป็นวินบ่มื้อนั้นน่ะ วิน เพิ่นเป็นวินแล้วเพิ่นล้มเนาะ แนวก้มสานอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น จักตอกอยู่เบิดมื้อแล้วนะ แต่ว่าคันว่าสินอนซั่นปะงางลงเลย <laughs> เราก็ได้
เรานอนกับหั่นล่ะ
นอนกับหั่นโลด นอนพักผ่อนนะ นอนเล่น
กับที่เลย
โอ้ย เป็นหยังตอกมันแข็งว่าตู้
เออ มันแข็ง
มันแข็ง เหลาท้องออก สิละ ไม้ตอกนะ เฮาเหลาไว้มันบ่พอดีดอก บัดเฮามาสานลองเบิ่งให้มันแข็ง เฮาก็
เฮาเหลาตอกดิบมันอ่อน มันแห้งแล้วมันแข็งแล้วมัน
เฮาเหลาทีแรกคือมันพอดีเนาะ คือมันอ่อน
อ่อน
บัดฮอดเอามาสานลองเบิ่ง ฮอดยามสานมาสานลองเบิ่งผัดแข็งบัดนี้
เนี่ย
แล้วก็เหลาไปนำ เฮ็ดไปนำซี้แหละ
เหลาไปนำ เฮ็ดไปนำ
สานไปนำ เหลาไปนำ ไปซั่นแหละ
ถ้าหม่องแข็งหรือว่าหม่องอ่อนก็เฮาก็บ่เหลา มันแข็งอะ
เฮาเหลียวเบิ่งมันก็ฮู้จักหม่องใดแข็งใดอ่อน
เบิ่งเพีย เบิ่งตามันเพีย
เบิ่งติว
ตามันหนา เฮาก็เหลาข้อมันนะ
เจ้าไม้ก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว ลาวเจ็บแขนว่าซั่น
บ่ได้แล้ว
ลาวอันแขนลาวหักเนาะ แล้วบัดนี้
ก็ไปวัดได้อยู่แล้วก็
เออ ไปได้อยู่
ใส่บาตรนั่นละ แล้วก็บ่โจมพาข้าวได้ บ่โจมบ่ได้หรอก บ่โจมแล้วว่า แขนจุบ่ดีอะ นั่นละเฮ็ดพาข้าวความละอาย จุ่มไม่ออกได้ซั่นหรอก ก็นั่งใส่บาตรแล้วก็นั่งซื่อ
คันผู้เฒ่าซุมนี้เฮ็ดบ่ได้ละ จักสิไปถ่ายเอาไสได้บัดเนี่ย บ่พื้นของนี่ก็ได้ <laughs> สานของนี่ก็ได้ มีผู้เฒ่าอยู่สามสี่คนนี่ล่ะ มีตู้หมาย ตู้เวียน ตู้ไพวัน กับตู้เป่า คันสี่คน <laughs> เฮ็ดบ่ได้ละ ไปสองแล้วเด้ เฮ็ดบ่ได้สองแล้วเด้ ตู้หมายกับตู้ไพวันเนาะ ยังแต่เจ้ากับตู้เป่าบัดนี้ ยังแต่ตู้เวียนกับตู้เป่าบัดนี้ อันสองคนนี่เฮ็ดบ่ได้แล้วก็คือจบเกมเลย ซ่องจักสิไปถ่ายเอาไส
บ้านอื่น
บ่ได้แล้ว ไปบ่ได้แล้วบ้านอื่น
<laughs> นี่ของ
ก็สิแม่นเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดเอาอะ
เออ จะขับมอเตอร์ไซค์บ่
เจ้าของนี่ล่ะสิเฮ็ด ถ่ายไป เฮ็ดเล่นไป ถ่ายไปก็เฮ็ดได้อะ เจ้าของเฮ็ดได้
เพราะว่าเฮาก็เบิ่งได้เฮ็ดสานไปแต่ละหน่วยๆ ว่ามันบ่ดีจังได๋ เฮาแก้ไข มันอยู่ในสมองเฮานี่แหละ แก้ไขมัน แก้ไขให้มันงาม ให้มันดี ใช่ไหม
หน่วยนั้นก็สิอีลุ่มคือกันบ่ล่ะ
คือกัน มันตอกสั้นเด้
บ่
เนี่ย เห็นบ่ ตัดสั้นเพียกันแล้วมันสั้น
มันต้องยาวกว่าหั่นบ่ คันของลอยนะ
ไม้ป้องยาวเด้ อันเฮ็ด บ่ ของลอยนะ นี่เฮ็ดบ่ได้เนี่ย มันเบิดแล้ว เนี่ย บ่ถึง ไปบ่ถึง เสียบัดนี้ เฮ็ดของอีลุ่ม มันไม้ต้องหาป้องยาวเด้ เฮ็ดของหางอะ เฮ็ดของอีลุ่มโลด
อีลุ่มนี่ล่ะมันง่าย มันค่อยบ่ได้หาหางยาก
เออ บ่ได้หาหาง มันเฮ็ด โอ้ เฮ็ดทำไรตัวของหางอะ มันยาก แต่บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้
ยากตัว ข้อยเหลียวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ ตอนสิเอาคอนี่ล่ะมันยากคัก
เออ นั่นแหละ
แนวตอกมันไปสานกันอยู่หั่นเนาะ
เออ
สิมาพีออก เออ สิมาพี
เฮาค่อยสานไป พีออก สานไปพีออก ให้มันตั้งเสีย
เออ สานบ่ถืกบัดเนี่ย
บ่ถืกบัดเนี่ย
แต่ว่าพ่อตู้นี่หั่นเพิ่นอัน
หัก
เพิ่นอันเฮ็ดไพคีบเอาเด้พ่อตู้
ไพคีบเอา
ไพกลมไพคีบไปซะนี่
หักเอา หักออก
เออ เพิ่นหักออกนั่นล่ะ
หักออก
พ่อตู้ไพวันเพิ่นเฮ็ดไพคีบไพกลมเอา
แล้วมันห่างบัดเนี่ย มันหัก
ห่างแหละ
ห่าง ก็จั่งกูเฮ็ดคือลาวแหละ มันว่าละเฮ็ดสำบายเฮ็ดละเฮ็ดแบบลาวอะ แล้วบัดนี้ม้วน มันม้วนบ่งามเด้บัดนี้ ก็เลยขอบเอาซั่นนะ ขอบคือกระด้ง
ม้วนบ่งามมาแล้ว มันอัน
มันห่าง
ตอกห่างซั่งห่างอะ
เออ
คันซั่งห่างนี่ ตอกซั่งห่างนี่ ม้วนกวดครัวนี่มันบ่งาม
บ่งามแล้ว เฮาขอบเอา
มัน คันมันตอกถี่เฮาม้วนนี่มันสิงามปานเกล็ดลิ่นพุ้นเด้เนาะ
เฮาขอบเอา
เฮาขอบเอาแหละ
คัน
เอาไว้
ของอีลุ่มเนี่ยมันบ่ได้หักเด้
บ่แล้ว
ของอีลุ่มนี่บ่ได้หัก มันก็งาม
มีเท่าใดก็เอาขึ้นเบิดแล้วของอีลุ่ม
เออ แต่ว่าคนก็ไปจับอึ่งจับหยังก็เอาของอีลุ่มนะ ก็บ่แม่นไผเอาของห่างไปจับอึ่งดอก
โอ้ย หว่านแหก็ได้คือกัน อีลุ่มก็ได้
เอ้ย
ลองเอาขวดเอาหยังมัดใส่แล้วก็เอาโฟมมัดใส่ข้างมันแล้วก็
คือกัน
ลอยคือกัน
ขวดโค้ก ขวดโค้ก อ้าว กะซุมมักกะมัก ซุมบ่มักกะเอากะของอีลุ่มก็ได้
แต่ว่ามีแต่ใส่อีลุ่มนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
ไปจกบ้านโพนก็สามสี่หน่วยพุ้นนี่ มันสิดาตาแสงมันนี่ บักนาสิดาบักขับรถ รถส้วมเนี่ย หว่าง 2 อาทิตย์แล้วหั่น มันก็เอาไปหน่วยหนึ่ง
กองข้าวไร่ข้างกระแตก็ขายเบิดแล้วบ่
ยัง
บ่ ขายยากบ่ กองข้าวนานได้ขายบ่
บ่ สั่งบ่ขาย
บ่
สั่งบ่ขาย เอาไว้ก่อน เหลือกองข้าวอยู่หั่น ห้าหกหน่วยอยู่นั่น
เอาไปใส่เจ้าของ
ย่านบ่มีไม้ คันย่านบ่มีค่า เอาไว้ใส่เจ้าของ
<coughs> เฮ็ดบ่ได้แล้วมันสิบ่มีอันใช้
เออ สั่งไม้เขาพู้นล่ะ จักปานใดเขาสิเอามาให้ คันเอามาให้ก็จะเอาให้อยู่กองข้าวกองหนึ่งว่ะ เออ เอาไม้มีปั๊บก็ให้รถว่ะ กองหนึ่งว่ะ เพราะว่ากองข้าวมันมีอยู่แล้วว่ะ ก็
ซุมไปใส่หนูไปจั่งใด ไปอยู่บ่มื้อนี้
ไปตั๊ว
มื้อเช้านี่ได้บ่
บ่ได้ไปมื้อเช้านี่
โอ้
กรีดยาง
โอ้ กรีดยาง
กรีดยาง
มื้อนี้พักยาง
มื้อนี้พักยาง
ไปใส่แฮ้วมื้อนี้
ใส่แฮ้ว
กรีดหนึ่งพักหนึ่งบ่ หรือกรีดสองพักหนึ่ง
กรีดสองพักหนึ่ง กรีดช่วงมันก็บ่ เจ้าใส่บ่ออกเนาะ
มันอันช่วงหน้าหนาวนี่มันก็ไคอยู่ มันก็ออก
เออ ไคอยู่แล้ววะ
คันฝนตกใส่แฮ่งสิออกดี
เออ
มันหังบ่เป็นท่านะ มันฝนบ่ตกแล้วมัน
อ้าว มันก็บ่มีน้ำกิน คันยามฝนตกสิมันก็ยาดฝนกรีดว่าซั่นไป ฝนตกแฮงก็บ่กรีด โอ้ แต่ว่าภาคใต้เขาเฮ็ดอันนั้น กุบใส่ให้งอบ เฮ็ดอันหุ้ม
หุ้มต้นบ่
เออ เอายางหุ้มต้นมัน โอ้ ก็เฮ็ดสลัด
ได้คือกัน
แล้วก็เอาผ้าเทปเขียนปิด
<laughs> บ้านเฮาก็เฮ็ดอยู่
เขาก็อาศัยอันเฮ็ดอย่างนั้นกินภาคใต้ก็ได้ว่า เขาบ่เฮ็ดนาเด้
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
ผลไม้ ผู้บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด สวนยาง สวนปาล์มแต่นะ ที่เฮานี่มีนาเฮ็ดเด้
ต้นนานี่ล่ะมันบ่ไปหน้ามาหลังอยู่นี่
เออ เขาเฮ็ดแต่สวนดอกหมากไม้ เงาะ ทุเรียน แล้วก็ทุเรียนอยู่ ได้ขายดีก่อน
ซุมเขาเจ้าบ่เฮ็ดนา เขาเจ้าเลยกินข้าวที่หนึ่งอยู่นะ เฮานี่เฮ็ดนาไปกินข้าวปนหมากหญ้าอยู่เนี่ย
<laughs>
ได้เลือกกิน
เออ
แต่ว่าหากบ่แม่นเลือกกินข้าวดีข้าวบ่ดี
เขากินข้าวโรงสีแล้ว
<clears throat> เฮาเลือกกินข้าวบ่มี เลือกบักหญ้ากิน
เออ
เลือกบักหญ้าออกจั่งค่อยได้กิน เฮาเป็นผู้เฮ็ดนา โอ้ย จะมันจังไร
โอ้ย เฮ็ดนา เฮ็ดนาซุมื้อนี่มันเฮ็ดนามันง่ายเลย
นาหว่าน <laughs> นาหว่านสารเคมี
เออ มันบ่ได้ดำเด้ ที่เฮาคาดตีตมแล้วก็เฮาก็ดำล้วน มันเอง เพื่อเขาสิติดตกเขาสิเขียวนี่ หญ้าขึ้นบ่ได้ บัดนี้น้ำแช่ไว้บ่ล่ะ
หญ้าเส้นหนึ่งก็บ่มี บ่ให้มีเนาะ แต่กี้ ซุมื้อนี้หญ้ากับข้าวหั่นผ่าเคิ่งกัน
มันก็ผ่าตั๊ว มันฝนบ่ตกอะ
แนวนาหว่านเนาะ มันก็ธรรมดา นาหว่าน ก็อย่าหัวหาม
แต่ว่าภาคกลางเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ที่ไปดำบ่ไหวดอก
มันสิฉีดแต่ยาฆ่าหญ้าหลายก็ แนวข้าวก็ข้าวเจ้าของกิน ปีนี้บ่ใส่ฮอดปุ๋ย ปีนี้ปุ๋ยก็บ่ใส่เลย ยาฆ่าหญ้าก็บ่ฆ่า
พ่อบักจุนก็ว่าจั่งใดก็มันว่าจะมันเฮ็ดว่ะ
เอ้า ว่าสิจ้างพ่อบักจุนไปฆ่าหญ้ากับใส่ปุ๋ยให้ ลูกก็พัดว่า โอ้ย บ่ใส่จักปีเด้อเถอะเว้ย ว่าซั่น
<laughs> ลูกอะ
เออ กินตั้งแต่สารเคมีละปีใดก็ได้ ว่าซั่น บ่ใส่ละ ว่าซั่น เอ้า
ก็เลยบ่ใส่
บ่ใส่ก็บ่ใส่ตั๊ว ว่าก็บ่เสียเงินดีตั๊ว ก็เลยบ่ใส่ บัดนี้ในหญ้า ว่าซั่น บัดนี้ ข้าวเจ้าหั่นได้เอาเขิงห่อนในหญ้าออกซะก่อน จั่งค่อยเอาใส่กระสอบ
โอ้
ตากแล้วมันหลายๆ นะ
นั่นนะ
แต่ว่าบัดไปสีก็มีอยู่ หังบ่หลายเท่าใดตั๊วล่ะ แสดงว่ามันลอดลงนำข้าวปายบ่ ยังว่า
ลอด ลอด ลอด
เนาะ ในหญ้าดำๆ นะ มันลงนำข้าวปาย แต่ว่ามันลงบ่เบิด มันก็มีอยู่เนาะ
อยู่ว่าเฮาเฮ็ดนา
ไพรกาว ประตูเวียน
ที่ โอ้ย เฮ็ดอยู่เป็นเดือน
คลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้
ไอ้หยังสองสามมื้อแล้วเด้อ
สวัสดี อ้าว เฮ็ดนา เฮ็ดนาหว่านมื้อหนึ่งไถมื้อ
เฮ็ดนาผู้เดียว
เออ
เฮ็ดนาผู้เดียว
บ่ได้ใส่ชุดเฮ็ดนาไปเด้ ใส่ชุดเอาบุญไปโลด ไปเฮ็ดนา นั่งอยู่คันนาสั่งอย่างเดียว
เออ สั่ง